ยางไม่ร้องเลยตัดโค้งยางให้ร้องเลยสิ ไม่จับอะไรลากไปทาง
วงกระจาย โอ้โห
ไม่จับอะไรล้อลากไปทางไม่จับได้ยังไง บอกว่าเวลามาเนี่ยหักแล้วก็พอแซงมาพอถึงปุ๊บพอเบรกพอนั้นพอ หักหลบ แต่ว่าไม่ใช่ตรงคือแบบนี้
โอ้โห
<laughs> วิ่งไวมากเลยครับวิ่งไวมากเลย
การโค้งให้ยางร้องเลย
ไปละไปละชุดมันไปละ
โอ้แปดข้อสี่ เข้ามองรถเลย
โอ้ เล่นวงกระจายเลย โอ้โห
นึกว่าเอาไว้อยู่แล้ว
เฮ้ยช็อตนี้ต้องไปลองดูใหม่ โอ้โห เล่นในวงกระจายเลย
เขาบอกว่าเวลาเบรกมันเอาอยู่ไม่หักหลบมันยังจะ
มาแล้วมา